ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ หลังจากที่เราเรียนผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงนะครับกับเรื่องความสำคัญ ของพระพุทธศาสนามาวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับเนื้อหาต่อไปก็คือ สรุป พุทธประวัตินะครับตั้งแต่ ปลงอายุสังขารนะครับและสังเวชนียสถานครับให้แก่นักเรียน ชั้นป .6 ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับครูก็จะขอ เฉลยแบบทดสอบหลังเรียนในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ข้อที่1นะครับ จากคำถามเขาถามว่าสิ่งที่บ่งบอกว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ คือสิ่งต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด ครับคำตอบที่ถูกก็คือข้ององูนะครับ มีคนบวชเป็นจำนวนมาก ครับ ซึ่ง มีคนบวชจำนวนมากนี้ ไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะครับซึ่ง ข้อนอกเหนือจากงองูนั้นใช่หมดยกเว้นข้ององูนะครับ มาข้อที่2นะครับข้อใดไม่ใช่คำเรียกสำหรับผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ข้อนี้ตอบว่า ข้อคอควายนะครับคฤหัสถ์ คำว่าคฤหัสถ์นี้ก็คือแปลความว่าผู้ครองเรือน ผู้ครองเรือนณที่นี้ อาจจะนับถือศาสนาพุทธศาสนาอิสลามหรือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอื่นๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นข้อที่ คอควายนะครับข้อคอควาย มาข้อที่3นะครับข้อใดไม่ใช่หัวใจของพระพุทธศาสนาวงเล็บ โอวาท3ข้อนี้คำ ตอบที่ถูกก็คือ ขอไข่นะครับ ปลงสังขารนะครับซึ่งไม่ใช่หลักโอวาท3นะครับ หลักโอวาท3มี3ประการนะครับ การทำความดีละเว้นความชั่ว การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่คือขอไข่นะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับ ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของวัดที่มีต่อสังคมไทย ข้อนี้ตอบว่าข้อ คอควายนะครับเป็นแหล่งที่เล่นการพนันแน่นอนไม่ใช่แน่นอนนะครับข้ออื่นใช่หมดเลยนะครับ ต่อมาข้อที่5ข้อใดไม่ใช่บทบาทและความสำคัญของพระสงฆ์นะครับ ตอนนี้คำตอบที่ถูกคือข้อ กอไก่นั่นเองนะครับเป็นผู้นำในการเดิน ประท้วงรัฐบาลไม่ใช่นะครับไม่ใช่บทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์นะครับข้ออื่นใช่หมดเลยนะครับ ต่อมาข้อที่6นะครับข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อประเทศไทย คำตอบที่ถูกก็คือข้อ ขอไข่นะครับ เขาบอกว่าเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกในคำถามเขาบอกว่าต่อประเทศไทยโดยข้อนี้บอกว่าในโลกเพราะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ถูกนะครับ7นะครับ ประเพณีในข้อใดที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยตรง ข้อที่ถูกก็คือข้อ งองูนะครับตักบาตรเทโวโรหณะ ส่วน ข้ออื่นนั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่ตักบาตรเทโวนั้นเป็นเหตุการณ์ช่วง พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับหลังจากไปโปรดพุทธมารดาอันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องโดยตรงแน่นอนนะครับ ต่อไปข้อที่8ข้อใดไม่ใช่มรดกทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ครับข้อที่ถูกก็คือข้อคอควายนั่นเองนะครับ การประกอบอาชีพไม่เกี่ยวครับ นะครับ ต่อมาข้อที่9ข้อใดคือ มรดกทาง วัฒนธรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ครับผมกอไก่นั่นเองนะครับสถาปัตยกรรมประติมากรรมและจิตรกรรมนะ โอเคนะครับก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับของแบบทดสอบ ข้อนี้ถามว่าเพราะเหตุใดคนไทยจึงนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ข้อที่ถูกก็คือข้อ ขอไข่นะครับเพราะให้ผล ในทางที่ดีนะครับ โอเคครับผ่านไปแล้ว10ข้อของแบบทดสอบหลังเรียนนะครับในเนื้อหาความสำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นไงบ้างครับนักเรียน ยากไหมครับ นักเรียนก็คงจะพอทำกันได้นะครับเพราะป.6 นั้นมีแต่นักเรียนที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับครูก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับและก็ จะขอเข้าสู่เนื้อหาต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ ในช่วงของ พระพุทธเจ้าทรง ลงอายุสังขารนะครับ ช่วงปรินิพพานนะครับและ ในเนื้อหาสังเวชนียสถานต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ขอนักเรียนได้ติดตามรับฟัง หลังจากที่พระพุทธเจ้านะครับทรง ประกาศศาสนานะครับเป็นเวลาถึง 45 พรรษา นับตั้งแต่ตรัสรู้นะครับ ก็ล่วงมาพระพุทธเจ้าก็ได้ทรง มีพระชนมายุได้ 80 ปีนะครับ ซึ่ง อายุ 80 ปีนั้นทรงเป็นพรรษาสุดท้ายด้วยของพุทธเจ้านะครับ ในการนั้นนะครับพระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จมาถึงปาวาลเจดีย์นะครับบ้านเวลุคามชานเมืองเวสาลี ก็ได้กล่าวนิมิตโอภาสนะครับแก่พระอานนท์นะครับว่า ดูก่อนอานนท์อิทธิบาท4ประการ ท่านผู้ใดผู้หนึ่งได้เจริญแล้วทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน ให้เป็นที่ตั้งมั่นคงแล้วสั่งสมแล้วปรารถดีแล้ว ท่านผู้นั้นหวังอยู่พึงดำรงอยู่ได้ตลอด กับหนึ่งหรือมากกว่ากับก็ย่อมได้นะครับ พระพุทธองค์ทรงตรัส อย่างนี้ถึง3ครั้งนะครับ แต่ปรากฏว่าพระอานนท์ก็คงเฉย นะครับนิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ทูลอะไรต่อ การกล่าวของพระพุทธเจ้านี้ก็คือนิมิตโอภาสเพื่อที่จะ หวังว่า พระอานนท์นั้นจะทูลอาราธนาขอให้พระองค์นั้นทรงอยู่ต่อ ทรงมีพระชนชีพอยู่ต่อแต่พระอานนท์ก็ไม่ได้ทรงทูลอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าก็ทรงให้พระอานนท์ไปพักผ่อนนะครับ หลังจากพระอานนท์ไปพักผ่อนได้ไม่นานนะครับ ก็มีพระยามารก็คือพระยาวสวัตตีนะครับ ก็เข้ามากราบทูลอาราธนา นะครับ เพื่อขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ย เข้าสู่พระปรินิพพาน นะครับเพราะ ให้เหตุผลกับพระองค์ว่า ตอนนี้ศาสนาของพระองค์ก็มีความมั่นคงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเห็นควรถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าเนี่ย จะเข้าสู่ปรินิพพานได้แล้วนะ พระพุทธเจ้าก็ได้รับฟังแล้วก็พิจารณานะครับก็เห็นว่า ศาสนาพุทธของพระองค์เนี่ยก็ เป็นปึกแผ่นมั่นคงถาวรนะครับ ก็มีพระสงฆ์ภิกษุณี ภิกษุอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะครับ พอที่จะทำให้ศาสนาเนี่ยมั่นคงอยู่ได้ ก็เลย ทรงรับนิมนต์พระยามารนะครับว่า อีก3 เดือนข้างหน้า พระองค์จะปรินิพพานดังคำอาราธนาของพญามารนะครับ พอหลังจากที่พระองค์ทรงรับอาราธนานิมนต์พญามารนะครับก็คือพระองค์เนี่ยทรง พิจารณาปลงอายุสังขาร เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เกิดเหตุการณ์ นะครับวิปริตแปรปรวนนะครับก็คือเกิดแผ่นดินไหวนะครับในเวลานั้นจนทำให้เป็นที่แตกตื่นกันนะครับ พระอานนท์ก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไม แผ่นดินจึงเกิดไหว อยู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาก็เลยเข้ามาทูลถามพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยทรง อธิบายให้ฟังว่าเกิดจากที่ว่าพระองค์เนี่ย ทรงตัดสินพระทัยที่จะ ปลงสังขารนะครับอีก3 เดือนข้างหน้า พอพระอานนท์ได้ยินอย่างนั้นก็เลย ทูลอาราธนาวิงวอนนะครับว่า ขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยอย่าเพิ่งปรินิพพานเลย นะครับเพราะว่า พระอานนท์เองก็ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับ แล้วก็อยากให้พระองค์เนี่ยอยู่ต่อเพื่อที่จะโปรดสัตว์โลกนะครับแต่ พระพุทธเจ้าก็ทรงได้ตัดสินพระทัยไปแล้วก็เลย พระอานนท์ก็เลยไม่อาจที่จะ ทัดทานได้นะครับ หลังจากที่ตัดสินพระทัยแน่วแน่แล้วนะครับพระองค์ก็ทรงเดินทางนะครับมาเรื่อยๆจนมาถึง วันเพ็ญเดือน6ปีจอนะครับ ก็ได้รับนิมนต์นะครับ เสด็จไปฉันภัตตาหารที่บ้านของนายจุนทะซึ่งเป็นการรับบิณฑบาต ครั้งสุดท้าย นะเป็นการฉัน ภัตตาหารครั้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงฉัน สุกรมัทวะนะครับ ก็คือโภชนาอาหารที่ปรุงอย่างประณีตนะครับ ในเอกสารตำราที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็พูดไว้เป็นสองในนะครับ เชื่อกันว่า อาหารที่ถวายแด่พระพุทธเจ้าในวันนั้นเนี่ย บางคัมภีร์บอกว่าอาจจะเป็นเนื้อหมูอ่อน บางคัมภีร์ก็บอกว่าอาจจะเป็น เห็ดชนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้ให้ความหมายไว้แตกต่างกันไปนะครับ โดยนายจุนทะก็ทำถวายนะครับ แต่พุทธเจ้าก็ รับแล้วทรงพิจารณาเห็นว่า อาหารเหล่านี้ ขอให้นายจุนทะเนี่ย ถวายพระองค์แบบเพียงผู้เดียวนะครับสุกรมัทวะเนี่ย ภิกษุอื่นขอให้ถวายอย่างอื่นเถิดนะ พอพระองค์ฉันเสร็จก็สั่งให้นายจุนทะเนี่ยนำไปฝังดินนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ พระพุทธเจ้านะครับ พร้อมพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เดินทางเข้ามา ยังเขตเมืองกุสินารานะครับ จนอาการประชวรของพระองค์นั้นก็ได้กำเริบขึ้นนะครับ พระพุทธองค์ได้ตรัสสั่งให้พระอานนท์เนี่ยครับจัดแท่นบรรทมนะครับ ระหว่างต้นสาละสองต้นนะครับ เพื่อที่จะ บรรทมปางไสยาสน์นะครับ เพราะว่าตอนนั้น อาการของพระองค์ก็คงจะ เกิดกำเริบนะครับ ในเรื่องของอาการประชวร พระอานนท์ก็ได้ปฏิบัติตามนะครับ ได้ทำตามที่รับสั่งของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นะครับทรง บรรทมในท่า ปางสายญาตินะครับ ก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือช่วงนั้นนะครับ พระองค์ก็ทรงได้ให้โอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์พุทธบริษัทนะครับ แต่ก็จะมี สุภัททปริพาชกนะครับ ได้เดินทางมาเพื่อขอเข้าเฝ้า แล้วก็ทูลถามปัญหาที่ข้องใจ นะครับ ตอนแรกพระอานนท์ก็ทรงห้ามนะครับ เพราะว่าทรงเห็นอาการของพระพุทธเจ้าเนี่ย ประชวรหนักมากแล้วก็เกรงว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงจะเหน็ดเหนื่อยนะครับ แต่ด้วยพระเมตตาของพระพุทธองค์นะครับ ก็ได้ทรง ให้พระอานนท์เนี่ยให้สุภัทท ปริพาชกเนี่ยได้เข้าเฝ้า เพื่อสอบถามปัญหาที่ข้อง นะครับคาใจของเขา และสุภัททปริพาชกก็ได้ทูลถามปัญหา แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตอบนะครับ จนสุภัททปริพาชกเกิดความศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างมาก จึง ขอบวชนะครับ จึงขอบวช แด่พระพุทธเจ้าว่าขอบวชในศาสนาของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตนะครับ ก็เลยทำให้สุภัททะเนี่ยเป็นพระภิกษุ ในสมัยของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นรูปสุดท้ายนะครับ ที่บวชในศาสนา พุทธในตอนนั้นนะครับ ตอนที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ และบวชได้ไม่นานนะครับ สุภัททปริพาชกก็ได้นำหลักคำสอนหลักปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนไปปฏิบัติ อีกไม่นานก็บรรลุพระอรหันต์ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์นะครับ ในเวลานั้นนะครับ และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปไม่นานนะครับ ด้วยพระอาการประชวรที่รุมเร้า นะครับ พระพุทธเจ้า นะครับก็ได้ประทานโอวาทแก่ พระภิกษุ และพุทธบริษัทนะครับ โดย มีปัจฉิมโอวาทหรือ โอวาทครั้งสุดท้ายที่พระพุทธองค์ทรงสอน แล้วก็ให้เราได้กระทำ และเตือนสติชาวพุทธไว้เป็นบทสุดท้ายก็คือพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิดนะครับสิ้นคำพูด หรือโอวาทบทนี้นะครับพระองค์ก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีกเลย นะครับพระองค์ก็ทรงเข้าสู่ปรินิพพานเป็นลำดับถัดไปนะครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้านะครับทรงปรินิพพานในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นะครับ หลังจากนั้นอีก7วันก็ได้มีพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับหรือที่ชาวพุทธเรา ได้ยินกันในวันอัฐมีบูชานะครับ ก็คือวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ หลังจากที่ถวายพระเพลิงเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่พระองค์จะทรง ปรินิพพานเนี่ยพระองค์ก็ทรงได้ทรง ให้โทนพราหมณ์เนี่ย เป็นผู้ แบ่ง พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะครับเพราะว่าคาดการไว้แล้วว่าถ้าเกิด ข่าวลือที่ว่าพระองค์ ทรงปรินิพพานแล้วก็ ถวายพระเพลิงเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีเหล่ามลกษัตริย์เนี่ยนะครับยกทัพมาเพื่อแย่งชิง พระบรมสารีริกธาตุเป็นแน่ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยตั้งให้โทนพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้แบ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดสงครามขึ้น นะครับก็เป็นจริงดังที่พระองค์ทรงคาดการไว้ทุกประการนะครับ เหล่ามลกษัตริย์ก็ยกทัพมานะครับแต่โทนพราหมณ์ก็ได้เข้าไปเจรจาแล้วก็พูดคุยแล้วก็แบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุอย่างเท่ากัน นะครับเป็นที่พอใจนะครับ ก็ทำให้เหตุการณ์เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นไม่เกิดการนองเลือดนะครับ ครับและก็มาเรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องสังเวชนียสถานนะครับซึ่งสังเวชนียสถานนี้ก็คือสถานที่ที่ทำให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า นะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับพุทธประวัตินะครับ ตั้งแต่สถานที่ประสูตินะครับสถานที่ตรัสรู้ สถานที่แสดงปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพานนะครับ ก็จะมีอยู่4สถานที่ด้วยกันนะครับ มาสถานที่แรกนะครับ ชื่อว่าลุมพินีวันนะครับ เป็น สังเวชนียสถานสำคัญอีกหนึ่งแห่งนะครับ1 ใน 4ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ ซึ่งต่อมาตรัสรู้เป็นพระศาสดาของศาสนาพุทธนะครับ ปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอ ไพรวานะครับ แคว้นอูนะครับ ประเทศเนปาลซึ่งเป็น หนึ่งใน สังเวชนียสถานที่ไม่ได้อยู่ในประเทศอินเดียนะครับ อยู่ที่ประเทศเนปาล สวนลุมพินีวันแห่งนี้นะครับ เดิมเป็นป่าสาธารณะ หรือว่า วโนทยานนะครับที่ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อน ในสมัยพุทธกาลเนี่ยลุมพินีวันเนี่ยตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวทหะ ในแคว้นสักกะนะครับ แล้วก็หลังจากที่ พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานไปแล้วนะครับ พระเจ้าอโศกมหาราช ได้โปรดให้สร้างเสาหินขนาดใหญ่นะครับ มาปักไว้เพื่อเป็น อนุสรณ์สถานนะครับ หรือเราจะรู้จักในชื่อว่าเสาอโศกนะครับ ที่จารึกข้อความ เป็นอักษรนะครับ เขียนไว้ว่าพระพุทธเจ้าประสูติที่ตรงนี้นะครับ ครับและสถานที่ต่อมานะครับ เรียกว่าพุทธคยานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ ตรัสรู้นะครับของพระพุทธเจ้านะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ปัจจุบันนี้ตั้งอยู่อำเภอคยานะครับ รัฐพิหาร ประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งเราจะรู้จักในนามของเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นะครับ สถานที่นี้ก็จะมีนักแสวงบุญนะครับ จาก ทั่วทุกสารทิศจากทั่วโลกนะครับ ที่มา ทำการสักการะนะครับ หรือก็ระลึกนึกถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ายังสถานที่นี้นะครับ สถานที่ต่อมานะครับ สารนาถนะครับ ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ ปัญจวัคคีย์นะครับ สถานที่นี้นี่ตั้งอยู่นะครับ ในรัฐอุตตรประเทศนะครับ ประเทศอินเดียในปัจจุบันนะครับ แต่สมัยพุทธกาลนั้นจะเป็นแคว้นกาสีนะครับ ชมพูทวีป สถานที่ตรงนี้นะครับ พระพุทธเจ้าทรง มาเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์นะครับ ก็เป็นการแสดงธรรมครั้งแรก ในพุทธประวัติก็จะเป็น ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ และการต่อมานะครับก็มีการ สร้างสถูปเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแล้วก็เป็นพุทธบูชานะครับ ถือว่าเป็นสังเวชนียสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับ และลำดับสุดท้ายนะครับสังเวชนียสถานลำดับสุดท้ายก็คือ กุสินารานะครับสถานที่ปรินิพพานของ สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ กุสินารานี้ตั้งอยู่รัฐอุตตรประเทศประเทศอินเดียเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานนะครับ และก็เป็นสถานที่ที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพ นะครับ ก็เป็นสถานที่ให้ชาวพุทธได้มา ระลึกนึกถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้มา เคารพสักการะ แล้วก็เป็นสังเวชนียสถานลำดับที่4นะครับ ก็จบลงเลยนะครับ ใน เนื้อหาของสังเวชนียสถาน แล้วก็พุทธประวัติ นะครับคุณครูก็ มีเนื้อหาที่จะฝากนักเรียนก็ในชั่วโมงนี้ก็อยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยว ในสไลด์ถัดไปก็จะมีกิจกรรมให้เรียนได้ทำนะครับ ครับก็ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียนนะครับก็จะ มอบหมายงานให้กับนักเรียนชั้นป .6 นะครับได้ ทำมาส่งคุณครูนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ ขีดโยงเส้นข้อความที่มีความเกี่ยวข้องกันให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียน ลอกลงในสมุดแล้วก็โยงเส้น ที่มีข้อความที่สอดคล้องกันนะครับ ส่งคุณครูนะครับโดยคุณครูจะทำเป็นอัลบั้มในไลน์กลุ่มนะครับ ให้นักเรียนได้ส่งกันนะครับ ชั่วโมงนี้คุณครูก็มีงานให้นักเรียน นะครับท้ายชั่วโมงเพียงเท่านี้นะครับ และสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ มีความสุขในการเรียนนะครับแล้ว เราก็จะได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสวัสดีครับ